สิพาไปเบิ่งต้นบักนาว ผลผลิตของเฮาเด้อ พี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ติล่ะ สะออนคัก เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บ จะเก็บแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพุ้น โอ้ย ดีใจหลาย ดกแฮงพี่น้องเอ้ย บักนาว ดกอีหลี ดกอีหลี มีแต่ลูกโตๆ ลูกใหญ่ๆ คิดพ้อตอนบักนาวมันแพงๆ เนาะ เบิ่งติล่ะ สะออนคัก นี่ ลูกโตๆ นี่ล่ะ เก็บได้หลายแล้วพุ้น ก็สิเก็บ เห็นไหม หน่วยใหญ่บ่ บ่จกตาเด้อพุ้นน่ะ เว้ย บักนาวข่อย สะออนคัก น้ำดีเป็นตาหน่ายเด้อ ยามมันแพงๆ อันนี้ก็สิเลือกเก็บแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อ เก็บลูกใหญ่ๆ ลูกอันบ่ใหญ่ปานใดก็สิบ่ทันเอามันไป ป๊าด พี่น้องเบิ่งติล่ะ หน่วยนี่ ข้อยก็อยากให้หมู่เจ้าเบิ่งคักแท้ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ใหญ่บ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ฮอดบ่ ฮอดบ่ อุ้ย ยังกะส้มเขียวหวาน ป๊าด ใหญ่คัก ใหญ่แน่ มีสายจอบจ้า เมียวเมียวเมียว สายจอบมาจอบพี่น้อง ป๊าด สะออนแฮงหน่วย เบิ่งติล่ะ ใหญ่แค่บ่ใหญ่ ใหญ่บ่ ถ้าใหญ่เต็มที่มันสิประมาณนี้ล่ะ พุ้น บ่ได้เว้าโพดเด้ บำรุงดีๆ จะแม่นงามเป็นตาหน่าย เอาละจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มาอัปเดตบักนาวให้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันดกส่ำใด อันนี้หนูอยู่ใต้ต้นบักนาวเด้นี่ เมียวเมียวเมียว เจ้าแสบ